เราก็จะมาตอบคำถามและไขข้อสงสัยนะครับ หลายๆ คนสอบถามเข้ามาว่าหลังจากการทำศัลยกรรมไปแล้ว เราอยากทำศัลยกรรมอย่างอื่น หรือว่างาน skin อย่างอื่น สามารถทำเลยได้ไหม หรือต้องเว้นระยะเท่าไหร่ วันนี้จะมาตอบคำถามให้ครับสำหรับใครที่เสริมจมูกไปแล้ว และอยากเสริมคาง สามารถทำได้ครับ แต่ต้องเว้นระยะเวลาห่างกันประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไปสำหรับใครที่อยากทำพร้อมกันสามารถทำได้ครับทำพร้อมกันได้เลยในวันเดียวกันสำหรับศัลยกรรมนะครับที่สามารถทำพร้อมกันได้เลย ก็จะมี หนึ่ง จมูกและคาง สอง จมูกและตา สาม จมูกและปาก หรือว่าจะเป็นตาปากก็ได้ครับ การทำศัลยกรรมนะครับสามารถทำได้ สองถึงสาม อย่างต่อครั้ง ขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์ครับ และสำหรับงาน skin ที่หลายๆ คนสอบถามเข้ามาว่าสามารถทำพร้อมศัลยกรรมได้เลยไหม วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนี้ครับ อย่างเช่น เสริมจมูกไปแล้ว แต่อยากจะฉีดโบท็อกซ์สามารถฉีดได้ครับ แต่ข้อแนะนำก็คือเว้นประมาณ สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนครับสำหรับใครที่ทำศัลยกรรมไปและสอบถามเข้ามากันเยอะครับ ว่าสามารถฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมได้ไหม สามารถฉีดได้ครับ แต่ข้อแนะนำคืออยากให้เว้นระยะสักประมาณ สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน ขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์อีกครั้งนะครับ และสำหรับวิตามินผิวนะครับสำหรับคนที่อยากฉีดหลังทำศัลยกรรม จะแนะนำให้ สอง อาทิตย์ขึ้นไปหรือว่าหลังตัดไหมนะครับ และในส่วนของเลเซอร์หน้าใสนะครับ จะแนะนำให้เว้นระยะประมาณ หนึ่ง เดือน หลังจากการทำศัลยกรรมครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักสอบถามแอดมินใน inbox ได้เลยครับ